โอ้สกิตเทิลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วกินสกิตเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้เดนของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีกสามสีรอฉันอยู่ หืมใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินลูกกวาดหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ลากินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆ แล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้ว เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันได้ไง อ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกะเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน แล้วจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดนะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแขยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจังฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไงฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ เออทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะเป็นไง
Okay.
ก็ได้เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เรากว่านี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้แหละเห็นไหม เป็นยังไงกินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน ขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่นะ ฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ เออจูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้ว ตอนนี้ช้อนเป็นของฉัน มันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆ ดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อ มันดูน่าอร่อยมาก เออแต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดี แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะ ออสการ์ เขาถูกแช่แข็ง ทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา ฮะ ฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีน่า ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้ น่าอร่อยจริงๆ ดูนี่ซะก่อนสิ เป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนาย ตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้ น่ากินจริงๆ อร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะ น่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง ฮะ ฮะ ทีน่าฉันจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ
ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ
Oh no!
ต้องดื่ม
อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย
ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ อืม และฉันก็ชอบมัน
เฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ
จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน
เออดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ยหัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมันต้องกินจริงๆเหรอเออก็ได้ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอกไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ
ก็ได้ฉันรู้แล้วฉันทำได้
โอ้ยน่าขยะแขยง
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้แต่ไม่ใช่นะฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลยฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอไม่ล่ะฉันไม่กินแล้วไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวแล้วสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ
เอาอย่านะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเหลือต้องทำยังไงปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย
ฉันอยากกินบ้าง
อย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วใส่รุ้งแสนวิเศษอะไรอีกอะ
แบ่งเราบ้างนะ
ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆแล้วข้าวที่น่าเปิดได้แล้ว
Cool.
โอเคงั้นมาดูกัน เออมันคืออะไรอะ น่าสนใจจังผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัยน่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนนะ
เออแล้วเข้าตรงสิทีน่าไปอะไรไป
ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์มันเขียนว่าอะไร โอ้ผงทำให้ง่วงเหรอ อะไรกันเนี่ยทีน่าตื่น เหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ
โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา
ฮะ มันคืออะไรกันเนี่ย เหม็นมากเลย
รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะ
อ๋อ จริงด้วยเข้าใจแล้ว
นี่ฉันมีไอเดียแล้วอย่าแกล้งคนไหมล่ะ
อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วว่าเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษ ใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้
นี่ จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลยนี่สำหรับเธอ
อ๋อ น่ารักจังเลยออสการ์ ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ
เออไม่ใช่ที่เค้กนะเอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ
โอ้พวกเธอนี่
โอ้นี่มันอร่อยมาก
ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ที่น่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่ อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอ มีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อืมอย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว
ก็ได้ตอนนี้แหละ เอออะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเข้าโอ้เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆเอาละ โอ้ดูนี่สิเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะอย่าเข้าใกล้ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ
อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วย น่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะ ฮะ พวกเธอเป็นอะไรกัน เวลาหยุดเหรอ จริงอะโทษทีนะ แต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย แล้วก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมด อร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่า ฉันเกือบลืมเธอไปเลย หืม ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้ว ตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไง ฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะ นาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงทุกคน หวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ
อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะถือเธอสิตลกจัง
ดูเธอก่อนสิ
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย
ดูกระจกก่อนสิ
อะไรอะฮะ เออฝันร้ายชัดๆฮะ เออ
เอาล่ะพร้อมกับ challenge ต่อไปหรือยัง
One, two, three, four, five.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไร โอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอ มันอร่อยมากๆ ต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ
เออฮะเธอตัวตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ
ฮะฉันไม่สนหรอก ก็มันอร่อยมากๆ อืม มีความสุขจัง อ๋อแล้วใครต่อล่ะ ตาเธอแล้ว
ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉัน ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออ ก็ได้ ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอก ฉันทำได้ เออ มันก็แค่หยดเดียว โอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อ เย็นจังเลยอะ เอาไม่นะ ฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอะ
ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไร เออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดี แข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น เออ
ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆแต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยแต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมากแล้วเจอกันใหม่นะ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกันตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกันโอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดูโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้ จูลี่ฉันขอโทษแค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มโค้กให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอืมอร่อยจังฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไงอะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืมอร่อยจังฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้วนิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจังนายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอก อืมอร่อยจัง อืมรีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย What? อะไรมันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นเลยเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลยฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้วตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆนิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ยเธอหลอกฉันเหรอ
งั้นครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ อืม ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะ ปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆ ขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะร้อนแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืม ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด
ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วย ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกัน งั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆ เอ้ยน่าไข่ขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วย ฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะมันน่าขยะแขยงจริงๆ เออ ฉันรู้สึกแย่ เลวร้ายมาก ฮะ ส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ขี่ลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋ง รับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะ กินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะ อีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหม พอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆ เยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย เออ เธอทำลายสุดยอดพริกของฉัน แล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย